สวัสดีค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าขวดน้ำกระป๋อง ลูกโป่งเนี่ยสามารถประดิษฐ์เป็นเครื่องดนตรีได้นะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าเครื่องดนตรีเนี้ยมันประดิษฐ์ยังไง ถ้าไม่รู้นะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะทำการเปิดฝากระป๋อง ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะทำการเปิดฝากระป๋องทั้งสองด้านสำหรับขั้นตอนที่2นะคะ เราจะทำการเจาะรูโดยใช้สว่านเจาะสำหรับขั้นตอนที่3นะคะ เราจะทำการตัดขวดแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราตัดขวดเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้เป็นแบบนี้นะคะ สำหรับขั้นตอนที่4นะคะ เราจะนำขวดไปใส่ยัดใส่กระป๋องแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะใส่ปากขวดให้ตรงระดับกับปากกระป๋องนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนที่5นะคะ เราจะใช้ดินน้ำมันแปะบริเวณตรงนี้นะคะ ที่เป็นรอยต่อระหว่างขวดกับ กระป๋องนะคะ เราจะเพื่อกันไม่ให้ลมเข้าไปนะคะ หลังจากที่เราแปะขวดกับกระป๋องติดเข้าเชื่อมด้วยกันนะคะ เราใช้ดินน้ำมันแปะเสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนที่6นะคะ เราจะทำการตัดลูกโป่งขนาดนี้นะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการนำลูกโป่งเนี่ยมาครอบฝากระป๋องแบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราประกอบอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะอุปกรณ์ของเราจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วเราจะมาทำการทดลองเป่ากันดูค่ะ
หลักการของกระป๋องร้องได้นะคะ ก็คือเมื่อเราเนี่ยเป่าอากาศเข้าไปในรูนี้ ก็จะทำให้อากาศไม่สามารถเดินทางออกมาได้ เนื่องจากถูกดินน้ำมันอัดไว้ระหว่างขวดข้างในกับกระป๋องค่ะ เมื่อดินน้ำมันอุดไว้แล้วเนี่ยก็จะทำให้ลูกโป่งที่อยู่ตรงเนี้ยเมื่อเราเป่าก็จะสั่นไปด้วย เมื่อลูกโป่งสั่นก็จะทำให้อากาศภายในสั่นตามไปด้วย จึงเกิดเป็นเสียงได้ค่ะ
การที่เสียงของกระป๋องมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับความตึงของลูกโป่ง ซึ่งถ้าลูกโป่งมีความตึงมากเสียงจะแหลม ถ้าลูกโป่งมีความหย่อนเสียงจะทุ้มค่ะ